สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้นะคะ
วันนี้นะคะ
ไหนพี่เอย่าอยู่ตรงไหนตอนนี้
หนูกำลังช่วยคนอยู่
มันอยู่กันคนละเกาะเลยเหรอนี่
ใช่แต่เราสามารถไปหากันได้
โอ้น้องๆ ตอนนี้แม่ต้องมาเอาชีวิตรอดในเกาะน้อยๆ แห่งนี้ โอ้ my god
แม่ปิง ต้องลงตามลูกศรสีเขียว
ลงไปไหน
ไปหาลูกศรสีเขียว
ตอนนี้แม่มีกระต๊อบสำหรับนอนนะมันนอนได้ไหมเนี่ย นอนได้ไหมจริง ๆ
ไม่ได้
ไม่ได้นะน้องๆ มันทำท่าให้เราเฉยๆนะ
แม่จ๋าหนูไม่มีที่อันเนี้ย
ไม่มีที่อะไรค่ะอุ้ย
ไม่มีที่เก็บ
เขาให้ไปไหนเนี่ย
เขาให้ไปตรงหนึ่ง
เอ้า ให้ไปตรงไหนเมื่อกี้ก็เดินมาตัดต้นไม้เหรอ โอ้เขาให้แม่มาตัดต้นไม้นี่เหรอ
แม่จ๋า
อ๋อนี่ไงตัดต้นไม้แล้ว
อันนี้ของหนูเต็ม อันนี้ของหนูเต็ม
พอเราตัดต้นไม้เดี๋ยวเราจะได้ไม้น้องๆ แล้วก็ให้เราเอาไม้ไปไหน
อันนี้แม่
อ้าวเกาะของฉันมันเล็กเกินไป ฉันต้องขยายเกาะไปปลูกต้นไม้ที่ไหน อีก
ไปใ
เฮ้ย
ช้ไม้ทำ
ทำอะไรอ่ะ นี่เหรอ
เสีย 10
อ๋อนี่ไงใช้ไม้
ต้องเสีย
10อะไรคะ
10ไม้ เพื่อที่จะขยายเกาะ
โอ้ my god อุ้ยปลาฉลามมาน้องๆ แล้วก็มีคนจะจมน้ำด้วยอ่ะ
เรา ใช่เราต้องรีบไปช่วยเดี๋ยวลูกศรเขาจะบอก
อ๋อ
ลูกศรเขาจะบอก
ลูกศรจะบอกยังไงล่ะลูกศรยังไม่โผล่มา อ๋อ นี่ไงมันให้กดตรงนี้น้องๆ
ลูกศรสี
ให้วาร์ป ต้องใช้อะไรอ่ะ
ต้องใช้อันนี้เราจะต้อง
ใช้ต้นไม้ก่อนเหรอ ใช้อะไร นี่นะเขาอ๋อ ให้ต่อแพนะคะ สร้างแพตอนนี้นะคะ โดยการ
นี่
สร้างแล้ว โอ้โห
ที่มีนะ
แม่ต้องทำเรือใบนะ ไปช่วยคนใช่ไหมพี่เอแต่มันต้องตัดต้นไม้ก่อนเหรอ
ใช่ เขาเรียกแพรแม่
เออแพนั่นแหละ <laughs> ต้องตัดต้นไม้ให้ได้เยอะๆก่อนใช่ไหม
ใช่
เอา อุ้ยโปรดขับเรือไปช่วยไหนเล่า กดแล้วยังไงต่อ
กดแล้วก็บังคับเรือบังคับเรือ
กระโดดเลยเหรอ บังคับยังไงอะ dive
ไหน
ไป
ไป
ไหนบังคับไปทางไหนเขาทนไม่ไหวแล้วเราต้องเร่งความเร็วเร่งยังไงอะน้องๆโอ้ยไปแล้วน้องๆ
คือวิธีการขับเรือไม่ใช่
กดใช่ไหมกดเปล่าๆใช่ไหมพี่
ไม่ เลื่อน
อ๋อเลื่อนอย่างเงี้ยเหรออุ้ยปลาฉลามมันจะมากินแม่เอย่าช่วยแม่ด้วย
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
โอ้ยปลาฉลามมันชนเรือแม่
เอาไงเดี๋ยว
เอาไงถอยได้ไหมเนี่ยถอยสองตัวมันลุมเลยย่าของไอ้ย่าโดนลุมแบบนี้ไหม
หนูไม่เคยนะแต่หนูมีปืนแม่เดี๋ยวหนูช่วยแต่กระสุน
โอ้ยตายแล้วแม่
หมดแต่กระสุนหมด
โอ้ยโอ้ย แม่ต้องไปช่วยเขาก่อนโอ้ยมันไปคนละทิศคนละทางเลยทำยังไงล่ะแพมันไปคนละทิศคนละทางเลยน้องๆตอนนี้มันไม่กลับเลยมันโดนปลาฉลามดุยดุยชนแม่มาเนี่ย
แม่จ๋าอยู่ไหนอ่ะ
ปลาฉลามมันดุยดุยชนแม่ออกนอกมาเนี่ยแม่จะไปช่วยเขาช่วยไม่ได้เลย
อ๋อ หนู กำลังจะไปหาแม่
ทำยังไงดีอะไม่ก็ไปแพนู่นเห็นคนไหมแพโอ้มันบังคับยากมากเลยนะแพนี่เอย่า
หนูกำลังจะไปหาแม่
เอย่า เอย่าเขาจะตายก่อนเลยตอนนี้
ไม่ตายแม่
แต่ว่าตอนนี้แม่จะตายแล้วแม่โดนปลาฉลามจะกินเอย่าช่วยแม่ด้วย
หนูกำลังจะไปหา
เอย่ามันไอปลาฉลาม มันดันแพแม่ออกนอกประเทศเลยนะ
หนูไม่เห็นแม่แล้วเนี่ย
เอย่าดูมันดิแม่จะทำไง
เฮ้ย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 
เอย่าช่วยแม่ด้วยเอย่าช่วยแม่ด้วย
แต่อยู่ไกลอ่ะเอ้ยหนูมีปืนอ่ะ
แม่จะบิดไปทางไหนดีน้องๆเนี่ยก็กำลังขับไปช่วยคนอยู่แต่ว่ามันไม่ยอมไปไง
หนูรู้แล้วแต่หนูกำลังจะไปช่วย หนูมีปืน
ดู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 
ไม้ไผ่กับปืนอันนี้แต่มันมีแค่นี้
ตอนนี้มันแบบดึกดึกดึกระหว่างปลาฉลามมันจะกัดไหมแล้วแม่จะช่วยเขายังไงกดแล้วเฮ้ยโอ้ยช่วยคนได้เหรอน้องๆโอ้ my god แต่ตอนนี้คุณโอเคใช่ไหมคะคุณ
แม่จ๋าไม่อยากอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวหนูไปยิงปลาฉลามให้ดูกำลังมุ่งหน้ามาแล้ว
ไหนพี่เอมาจากตรงไหนพี่เอ
ดูไว้แล้วเห็นไหมเห็นไหม
ปลาฉลามมันมาอยู่หลังแม่ตอนเนี้ยไหนพี่เออยู่ตรงไหน
เนี่ยกระโดดอยู่เห็นไหมเฮ้ยเนี่ย
ไหนไม่เห็นเลยนี่หรอ
เนี่ย
พี่เอเหรอผมดำๆเนี่ยใช่ไหม
นี่หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่
แล้วคนนั้นใครอ่ะเอาไอ้ย่าอยู่นี่
หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่
เอาน้อยกับพี่เอย่าสิมาแล้วเนี่ยโอ้ยแล้วปลาฉลามอีกตัวหนึ่งมันไปไหนเมื่อกี้มันยังอยู่เลยนะไอ้ย่า
มันน่าจะกลัวหนู
เฮ้ยตายแล้วโอ้ยพอยังชั่วไอ้ย่าเดี๋ยวแม่พาคนแม่จะช่วยอีกคนนึงได้ไหมเนี่ยช่วยได้นะ
ตายแล้ว ช่วยได้แค่คนเดียว
เอาช่วยได้แค่คนเดียวเหรอเอา
ใช่
ได้ทีละคนอีกบังคับเรือก็ยิ่งบังคับยากอยู่เมื่อกี้ก็เจอปลาฉลามทำยังไงดีเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะเป็นหนูมีปืนไม้ไผ่แม่หนูมีปืนไม้ไผ่
โอ้จะรอดไหมเนี่ยฉัน อ่ะโอเคคนอ้าวเพื่อน โอ้ยช่วยเขาได้แล้วตอนนี้ไอ้ย่า
เดี๋ยวมาที่เกาะแม่
ยิ่งเรามีชาวเกาะมากเท่าไหร่เกาะก็จะสร้างเสร็จเร็วเหรอฉันต้องขยายพื้นที่มากขึ้นเพื่อรองรับเกาะใหม่
ใช่ แม่ปิ๊งเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวแม่มันจะมีโจรสลัดมานะเดี๋ยวหนูกลับไป
แม่ต้องทำอะไร อ๋อตอนนี้ คนช่วยเราอันนี้ต้นไม้อยู่เดี๋ยวแม่ต้องไปช่วยคนเพิ่มอีกก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวหนูไประวังปลาฉลามด้วย
โอเคย่ามากับแม่ไหนล่ะย่า
แม่ หนูอยู่ใต้น้ำโอเคเห็นมาแล้ว
มาด้วยกันพร้อมยัง
มาแล้วคนที่มีปืน
เอามันมีคนอยู่ตรงนั้นน่ะทำไม มันจะให้แม่ไปไหนอะเดี๋ยวแม่ไปช่วยคนนี้ก่อน
ไปช่วยคนก่อน
นี่ไงมันมีคนอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวแม่จะช่วยคนใกล้ๆก่อน คนไกลๆมองไม่เห็นหรอก
แม่หนูเจอปลาฉลามแล้ว
โอ้ยโอ้ยรีบขึ้นเกาะแล้วก่อนตีกลับก่อนตีกลับก่อนเอาไปไหนเนี่ย
ไปหาปลาฉลามทำไมล่ะ
แพมันบังคับยาก
เอ้ยยิงมาถึงด้วยอย่ายิงปลาฉลามถึงด้วยอ่ะ
เอย่า โอ้ my god แพมันบังคับยากอะน้องๆทำไงดีเอาไอ้ย่าเราจะทำยังไงให้เราไปได้อ๋อมันต้องถอยหลังนิดนึงก่อน
ปลาฉลามเจ้า
ไอ้ย่า
แม่เวลาอุ้ยแม่หนูต้องไปปกป้องบ้านหนูแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อโจรสลัดมา
แล้วไอ้ย่าจะโดนโจรไอ้นี่กินไหมนี่
ไม่โดนหรอก
แม่ต้องไปส่งไหมเดี๋ยวให้แม่ขับไปส่งไหม
เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงรอแม่ก่อนแม่เอาคนขึ้นมาก่อน เฮ้ย
เอาหนูไปส่งหน่อย
กว่าจะได้แต่ละคนเอามาพี่เอ
คนเนี้ย
เอาชนกันอีก <laughs> อะไรเนี่ยบ้านไอ้ย่าอยู่ตรงไหน
บ้านนั้นอ่ะที่มันเนี่ยแม่เนี่ยบ้านหลังนั้นอ่ะบ้านหลังนั้นอ่ะ
โหทำไมเครื่องแม่มองไม่เห็นเลยเครื่องไอ้ย่ามองเห็นไปทางนี้ใช่ไหม
บ้านหลังไม่บ้าน
อ๋อเดี๋ยวมองรูปก่อนแป๊บนึง
บ้านมองรูปกับแม่
อันนั้นบ้านนัดบ้านเพื่อนนัดตรงนั้น
ใช่ อันนั้นอ่ะเอย่า
เอย่าอยู่ตรงไหนนะไปทางนู้นนะเดี๋ยวแม่พาไป
แม่เนี่ย
ทางนี้นะมุ่งไปทางบ้านนัดใช่ไหม
ทางนี้แม่ทางนี้ไม่ใช่ทางนั้น
ทางนี้หรอ
ทางเนี้ย
เดี๋ยว
ทางตรงอ่ะแม่ทางที่มันตรงไปอยากบ้านแม่มา
ทางตรง อุ้ยเรือสำเภายักษ์มาจากไหนอะ
อาจจะเป็นเรือโจรสลัดกำลังจะไปบุกบ้านหนู
แม่ไปถูกทางไหมเนี่ยไอ้ย่า
ทางนั้นแม่ทางที่เรือสำเภามันไป ทางนู้นเดี๋ยวหนูว่ายน้ำเอง
นี่ไงแม่เจอบ้านไอ้ย่าแล้ว
ใช่ทางนั้นอ่ะหลังนั้นแหละ
เฮ้ยตอนนี้แม่จะชนกับเรือโจรสลัดแล้วอะทำยังไงดีอะเบรกไม่ทันด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช่ไหมโอ้ยมันใช่เรือโจรสลัดไหมไอ้ย่าเมื่อกี้
อาจจะใช่มันกำลังจะเดินทางไปบ้านไหนอ่ะในบ้านพ่ออยู่ไหนคนนั้นเลย
อุ้ยมันมีอีกลำหนึ่งมาอีกแล้ว โอ้ยเกือบเฉียวเราแน่
เชียวมาก
เฉียวมากเลย
เดี๋ยวจะ กระบินไปตีตูดเลย
กระบินเลยเหรอ
จะบินไปตีตูดเลยจะบินไปตีตูดคนขับเลย
โหบ้านไอ้ย่าไกลเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ย่าอุตส่าห์มาหาแม่ถึงที่อ่ะ
อืมใช่
โอ้ยนี่เอาเราเอาชีวิตรอดกันอยู่ในเกาะ
ป้า แม่ตัวชนะ
เฮ้ยเรือโจรสลัดมาบ้านไอ้ย่าแม่จะช่วยไอ้ย่าเอง
แล้ว
เอาไอ้ย่ารีบไปแล้วเหรอ ไอ้ย่าหายไปไหนอะ
อยู่ที่
แล้วมันมาทำอะไรได้ไอ้ย่าโจรสลัดอะ
สามารถที่จะมาฆ่าคนในเกาะเราได้แล้วก็คนในเกาะแม่ไม่ใช่อันนี้ก็เรือโจรสลัดของตัวเอง
ฮะ เอา ห่วยตกใจหมดเลยโอ้บ้านไอ้ย่าโอ้เกาะไอ้ย่าเริ่มมีบ้านช่องน่ารักเต็มไปหมดเลยอะโหมีสวนสวยด้วยอะ เฮ้ยว่าอุ้ยมีใครเนี่ยยืนใส่เกาะอกอยู่ตรงนี้น่ะ โอ้ดูเขาเป็นคนมองซ้ายมองขวาคอยปกป้องหมู่บ้านเหรอ
ใช่หนูมี
โอ้มีเตาน้ำเรียบร้อยเลยของแม่ยังแค่เพิ่งเริ่มต้นเองอะน้องๆดูสิบ้านพี่เอย่ามีปลูกข้าวกินเองเอาอะไรไหมเอย่าเฮ้ย
เตาผิงแม่
แล้วทำไมเขานอนกันอย่างเงี้ย เขาตายเหรอ
ไม่เขานอนหลับไง
ถามจริงเขาไม่ได้โดนทำร้ายใช่ไหม
เขานอนหลับแม่อันนี้เตาผิงให้พวกเขาให้อุ่นขึ้น
โอ้ตกใจหมดเห็นนอนกันแบบว่าอย่างกับคน
อันนี้ก็เลี้ยงแกะ
จะตายแน่เอาแล้วทำไมมันมีเครื่องหมายตกใจเต็มไปหมดเลยล่ะพี่เอเพราะอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจ
เครื่องหมายตกใจในบ้านไอ้ย่าแม่ว่ามันต้องมี
อ๋อ ต้องให้
มันให้ทำอะไร
ทำไมอ่ะเอาคนนี้ดีกว่า
อ๋อเราสามารถกดคนได้ด้วยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเราอุ๊ยใครมายืนอยู่ตรงนี้ นี่ใครอ่ะ
นี่
คนขับรถเหรอ
มา
คนขับเรือเหรอไอ้ย่าเอาแม่จมน้ำโอ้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 
เอาแม่ห นูอัปเดตนะนี่หนูอัปเดตสะพานใหม่
แม่จมน้ำเลยน้องๆเมื่อกี้นี้โอ้ยเกือบแล้วไม่ล่ะงั้นแม่ไปก่อนนะไอ้ย่าเดี๋ยวแม่จะรีบไปทำบ้านแม่ โอเคไหม
โอเคหนูกำลัง
แม่ไปแล้วนะแม่ขับอุ้ยอุ้ยไอ้ย่าปลาฉลามมันมาตรงเรือแม่พอดีเลยไอ้ย่ามาจัดการมันหน่อย
โอเค
โอ้ยดูมันมาชนเรือแม่อีกแล้วว่ะ
เดี๋ยวหนูจะเองแม่แม่จ๋าเอาหนูมาหนูไปที่ไม่ได้
ดูดิแม่ไปไหนไม่ได้เลยมันมาติดอยู่อย่างเงี้ยแล้วทำไมไอ้ย่าถึงมีปืนได้อ่ะ
อยู่ไปเรื่อยๆแม่
อยู่ไปเรื่อยๆหรอโอ้ยย่าจัดการปลาฉลามให้แม่แล้วนะ
คนอยู่ไปเรื่อยๆ ใช่
งั้นแม่ไปแล้วนะ
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย thank you
บ๊ายบาย
โอ้มีคนอยู่ตรงนี้พอดีเดี๋ยวแม่ต้องช่วยเขา
หนูก็ช่วยคนนี่แหละ
โอ้ยไอ้ย่าหีบที่มันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในน้ำมันคืออะไรหรอ
ไม่รู้ ลองเปิดดูสิคะ
อ๋อเดี๋ยวแม่ลอง ตอนนี้น้องๆแม่ใกล้ถึงบ้านแม่แล้วนะ เรายังอยู่ภายในวันแรกอยู่นะคะ ตอนนี้นะ แม่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ช่วยชีวิตคนมาได้หนึ่งคนน้องๆนี่
ใช่
แล้วแม่ก็จะมา
แต่หนูไปบ้านพ่อ
ผลิตเกาะต่อนะคะ ตอนนี้อ๋อนี่ไงบายซื้อนะคะ นี่แล้วเรามันก็จะเพิ่มพื้นที่ขยายให้เรา ตรงนี้เหมือนกันเนี่ย เราสามารถ up level ได้ใช่ไหม up level สะพานใช่ไหมพี่เอ
ใช่ ใช่พี่อัพเสร็จเรียบร้อย
อัปเกรดนะคะ
ใช้ไม้30
300ใช่ไหมแม่มีถึงไหมนี่
ไม่มี
อ๋อถึงอยู่นะงั้นเดี๋ยวแม่จะ upgrade level เพิ่มนะคะ เป็นอันดับ 2อุ้ยปลาฉลามมาอีกแล้วอุ้ยแม่ต้องไปช่วยคนนั้นน่ะ
ของหนูวันที่4แล้ว แม่ปิ๊งเอาค้อนตีไปฉลับ
โอเคเขามาแล้วแล้วเราทำยังไงเขาจะขึ้นมาแล้วนั่น
แม่หนูว่าช่วยไม่ได้หรอกนะเพราะว่าหนูกลับบ้านหนูมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่สามารถเอาค้อนตีปลาฉลามได้เหรอ
อาจจะใช่หนูยังเอาของใช้ได้
<laughs> ได้ไหมทำไมมันเหมือนจะไม่กลัวแม่เลย ค้อนแม่ดูแบบเบาหวิวมากอะน้องๆตอนนี้แม่จะมาพัฒนาเกาะแม่เพิ่มอีก
พ่อ
ไหนมุมไหนแล้วมันพัฒนาได้นี่มุมนี้นะคะมันจะขึ้นมาเราเดินไปใกล้ๆมุมอะน้องๆแล้วมันจะขึ้นมาเนี่ยเราสามารถพัฒนาได้แม่มีต้นมะพร้าวแล้ว ค่อยจังซั่วนะ
ช่วยจังซัว
ตอนจะสร้างกระท่อมสำหรับชาวเกาะของฉันน่ะ แม่ต้องมีการซ่อมกระท่อมสร้างกระท่อมแล้วนะคะนี่ ตอนนี้เราขอขยายพื้นที่ก่อน กระท่อมค่อยนะชาวบ้านชาวเกาะเดี๋ยวค่อยนะ เดี๋ยวขอขยายพื้นที่ให้มันกว้างๆก่อนอุ๊ยมีหีบด้วยหีบอะไรอู้หีบสมบัติ
หีบสมบัติก็เคยได้
โอ้ my god หีบสมบัติตอนนี้เขาจะให้แม่ทำบ้านแล้วนะคะตอนนี้เอาสร้างบ้านเข้าไป
อัพ
อัพเลยตึง บ้านริมน้ำเลยทีเดียวใช่ไหมใช่บ้านไหมนี่
แล้ว แม่จ๋าแม่จ๋าแม่ ใช่ กดตรงนี้อีกทีนึงได้ไหม
กดอัพเวลบ้านเหรอคะ
ฉันจะต้อง กดให้คนเลือกมาอยู่บ้าน
อ๋อเราสามารถเลือกให้คนมาอยู่บ้านได้
ใช่
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอเราบ้านหลังนึงอยู่ได้กี่คนนะ
บ้านหลังนึงน่าจะอยู่ได้หนึ่งแหละมั้งถ้าเขา
อ๋อเขามีความสุขมากเลยโอ้แสดงว่าคนที่แม่เห็นที่เกาะเอย่าเขาไม่มีบ้านหรือเปล่า
อ้าวมีนะแต่หนูก็สร้างบ้านไว้ให้อ่ะ
เฮ้ยคนจะจมน้ำอีกแล้วเดี๋ยวแม่ต้องรีบไปช่วย โอ้ my god
แม่จ๋าแล้วที่แม่
ปลาฉลามจะกินอีกแล้วไป ช่วยคนเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะโอ้ยดูปลาฉลามมาต่อสู้กับแม่อีกแล้วแม่ละเหนื่อยกับปลาฉลามจริงๆแต่ดีนะที่มันไม่กินเราใช่ไหมพี่เอมันกินเราไหม
หนูไปช่วยไม่ได้ หนูไปช่วยไม่ได้ ใช่ไม่กินนะแม่
ไม่กินเนาะ กลับค่ะปลาฉลามอย่าก่อกวนฉันค่ะขอร้อง please อ้าว เกาะฉันอยู่นู้น ต้องตีวงก่อน ดูมันสิ ดูมันปลาฉลามอยากจะหาเรื่องแม่เนาะน้องๆตอนนี้
ใช่พี่มีบ้านไม่พอให้คนนั้นเนี่ย
โอ้ย ใช่ไหมแม่ก็เพิ่งมีหลังเดียวเองคนอยู่ตั้ง 4-5 คนแล้วนั่นเอามาจ้ะตอนนี้มีกี่คนกันแล้วชาวสวนทำงานดีมากเอ้ยชาวเกาะทำงานดีมากเดี๋ยวแม่ต้องสร้างบ้านให้เขาอยู่อีกก่อน
ชาวเกาะเขาหนักนอนหลับป่ะบ้านหนูอะนอนหลับอยากนอนกันทุกคนเลย
เดี๋ยวแม่ต้องขยายเกาะกับสร้างเพิ่มก่อนน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า1วันบนเกาะของแม่เนี่ยใช้ชีวิต1วันเอาตัวรอดบนเกาะนะคะ
ฟ้าแลบแทบของพี่
แม่จะสามารถสร้างเฮ้ยใครมาเนี่ยโอ้ยตกใจ
เฮ้ย
นึกว่าไอ้โจรสลัดไอ้ย่าบอกมีโจรสลัดแม่ก็เลยนึกว่าโจรสลัดมา
ของพี่ฟ้ามันกระหน่ำเลย ก็ดูบ้านพี่ซะก่อน่
แม
แม่ก็ดูบ้านหนูซะก่อนแม่
โอ้โห มีพายุเลยเหรอ
โอเคดีนั้นที่มันหยุดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่า1วันของแม่เนี่ยแม่จะสักอุ้ยแม่ได้นี่เหมือนบ้านเอย่าแล้วเนี่ยน้ำพุงามเนี่ย
ใช่น้ำพุงามเบอร์
เดี๋ยวเรามาดูกันนะน้องๆว่า1วันแม่จะสามารถ ทำให้คนในเกาะมีความสุขแล้วก็มีบ้านอยู่ครบได้ไหมนะคะคนที่แม่ช่วยมานะตอนนี้นะมารุ้นกันนะน้องๆตอนนี้เริ่มใช้ไม้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะแต่เราต้องขยายพื้นที่เพิ่มเพราะว่าการ มีพื้นที่คือมันจะมีต้นไม้ใช่ไหมพี่เออู้ได้กล่องสมบัติมาอีกแล้วตอนนี้ ได้ความรวยมาอีกโอ้หมดแล้วแม่ขยายพื้นที่จนไม้หมดแล้วตอนนี้คนต้องช่วยกันแล้วนะ
ทำไมไม่ค่อย ดีนะที่บ้านพี่มีต้นไม้ใหญ่
เดี๋ยวแม่จะดูซิว่าแม่จะสร้างบ้านอีกหนึ่งหลังไว้แถวๆนี้คู่กันกับเขาได้ไหม
พี่เห็นหน้าโจรสลัดแล้วพี่เห็นแล้วว่าโจรสลัดมันจะมากับพี่เมื่อไหร่
นี่ แม่จะปลูกข้างกันเลยนะคะแล้วก็ให้คุณคนนี้นะคะไปอยู่ที่บ้านหลังนี้โอเค มันสามารถเพิ่มได้หลังละหนึ่งนะน้องๆแต่ถ้าเราอัพเวลบ้านอ่ะพี่เอมันจะได้เพิ่มอีกไหม
อัปเกรดบ้านได้
มันจะสามอุ้ยแม่มีฟาร์มได้แล้ว
มันก็มีฟาร์มได้แล้ว
เดี๋ยวแม่ต้องปลูกฟาร์มขยับออกมาได้ไหมฟาร์ม
คนแห่งของขวัญของฉัน
เดี๋ยวแม่ขอฟาร์มไปเป็นโซนหลังข้างหลังบ้านดีกว่า
ยื่นออกมาตรงนี้หน่อยดีกว่า
ใต้เนี้ยเป็นฟาร์มได้ไหมเดี๋ยวดูนะ
เงินไม่พอ
โอ้ไม่ได้เอาเป็นตรงนี้แล้วกันโอเคฟาร์มจึง
มีตรงไหนได้ไหม
จัดไป พื้นที่ทำเกษตรนะคะคนจะได้มีอะไรกินใช่ไหม
ใช่
ให้ใครมาทำตรงนี้เหรอโอเคมาคอยทำคุณคนเธอมาคอยทำปลูกข้าวอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าจะได้ทุกคนจะได้มีข้าวกินกันนะคะอุ้ยคนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ เขามาขอร้องที่จะ มันจะมาทำงานกับแม่เนี่ย อุ้ยโจรสลัดมา
โจรสลัดมา
แม่จะทำยังไงดี
ให้หนูไปช่วย
ไอ้ย่าแม่จะต้องยิงมัน
โอ้
ยิงได้ยังเนี่ย
แม่มีปืนไหม
มี
โอเคหนูไปช่วยด้วย ตอนนี้พี่บาดเจ็บพี่ไม่มีปืน
แม่ต้องเอาชีวิตช่วยคนนี้ ช่วยลูกฟาร์มลูกเกาะของแม่ตาย
ตายใช่ไหม
โอ้ยน้องๆ
พี่ได้เรียกไปฮะ
เอ้ยอันนี้ใครเนี่ยเอาชีวิตเหลืองๆเขาเป็นอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย
แต่ในฟาร์มของหนูทุกคนบางทีก็อยากง่วงแต่บางทีก็ทุกคนก็
เอามาเลยเอาเงินมา
happy นะเนี่ย
โอ้ my god
เฉพาะคนเนี้ย happy
คนนี้เขาเป็นอะไรอ๋อเขาก็เป็นคนงานของเรานี่นาเฮ้ยตกใจหมดเลยน้องๆอยู่ดีๆมีโจรสลัดบุกเข้ามานะคะ
ของมี่ก็จะมีแล้วเนี่ย
เฮ้ยใครจุดพลุเมื่อกี้ เห็นแวบๆที่ห่างตา
แล้วก็แค่ยิงปืนนะ ปืนไม้ไผ่สุดเท่ที่มันเหมือนพวกเลย
อ่ะตอนนี้นะคะน้องๆแม่ก็จะทำอะไรต่อดีเขามีให้เซนทอรี่คืออะไรพี่เอ
เซนทอรี่อะไร
มันเป็นเหมือนหอคอย
ที่ช่วยจัดการโจรสลัดยังไงล่ะที่หนูมีแล้วน่ะ
โอ้ยงั้นต้องเอาไว้ข้างหน้าเลยใช่ไหม
ต้องเอาไว้ข้างหน้าหรือบางทีโจรสลัดมันจะมาข้างๆ
แล้วเราเอาไว้ตรงไหนดีงั้น
เกือบจะทุกมุมต้องได้นะคะแม่
หรอมันเอาข้างหน้าก่อนเลยหนึ่งมุม
พี่ก็เอา
เพราะเมื่อกี้มันขึ้นมาข้างหน้า นี่แหละหนึ่งมุมของแม่เอาจัดไปใครที่จะเหมาะสมเป็นนักรบคอยดูคนใช่ไหมคอยประจำอยู่ตรงเนี้ย
คนนี้เขาชอบปาร์ตี้
เดี๋ยวแม่มองก่อนคนไหนเหมาะที่จะเป็นนักรบเอาคนนี้ละกันคนนี้แหละหน้าทะมึนดีหน้าดำๆดีคนนี้เหมาะที่จะมายืนคอยดูสอดส่อง
ไม่นะคะ โจรสลัดของหนูมาแล้ว
ของพี่เอโจรสลัดมาแล้วเหรอโอ้ต่อไปบ้านทำอาหารเดี๋ยวแม่ต้องเอาไว้มุมนี้ดีกว่า
เฮ้ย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 โจรสลัดตัวแดงหายไปไหนอะ
อ้าวที่ทำอาหารนะคะแม่ปุมีที่ทำอาหารไว้ต้มอาหารแล้วนะคะคนที่น่าจะทำอาหารอร่อยเนาะ ก็คือใครดี เอาใครมาทำอาหารคุณป้าคนนี้แล้วกันน่าจะทำอร่อยโอเคนะคะหน้าสวยนะคะเหมาะที่จะทำอาหารมากตอนนี้
อาหารดีนะ งั้นเอาคนนี้ดีกว่า
คุณป้าผมทอง
อุ้ยแม่คุณป้าผมทองมีเหมือนหนูเลย
เอาไว้ทำอาหารไงคุณป้าทำอาหาร
นี่แม่เอาเจนี่ทำอาหาร
เจ๊ไหน
นี่เจนี่
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่ะเขาท่าอยู่แหละข้างอาหารก็มีน้ำพุสวยๆไปดู เอ้าคุณคนนี้เขาเป็นไรเขาง่วงนอนอ่ะไอ้ย่า
เขาง่วงนอนแม่เขาอู้ค่ะแม่เขาอู้ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกับเขาได้อ่ะ
เขาปล่อยเขานอนไป
หรือเขาไม่มีบ้านอ่ะเขาหมดพลังไอ้ย่าเขาหมดพลังเดี๋ยวแม่ต้องสร้างบ้านเพิ่มให้เขา
หนูมีบ้านแค่3 หลังอ่ะแล้วเขามีกี่หลัง
แม่ต้องซื้อบ้านเพิ่มให้เขา โอ้จะให้ซื้อโรงอาหารอีกเดี๋ยวแป๊บนึงนะงั้นเดี๋ยวก่อนขยับตรงนี้มาเป็นที่กินอาหารเนี่ยตรงนี้ใกล้ๆน้ำพุ
เดี๋ยว
ตรงนี้ดีกว่าเป็นที่ทำอาหารที่กินอาหารนะคะ
ไม่ได้อ่ะอันนี้ไม่ได้
ชึ่งนี่โอเคใกล้ๆน้ำพุเลย
บ้านหนูก็ยังอยู่
นี่เราได้โต๊ะสำหรับทำอาหารแล้วน้องๆนี่นะคะ
พี่มีแล้วพี่มีแล้ว
เมื่อประชากรเพิ่มขึ้นจะต้องจัดพื้นที่สำหรับโต๊ะอาหารให้มากขึ้นโอ้ my god โต๊ะอาหารมากขึ้นอ่ะมันไม่พอมันต้องมีที่นอนด้วยเดี๋ยวก่อนนะหาที่นอนให้คนก่อนเอ้ามันไม่สามารถมีได้อ่ะมัน limit หมดแล้วใช่ไหม
อะไรเหรอคะ
งั้นเดี๋ยวแม่ว่าถ้าเราอัปเกรดบ้านอ่ะมันจะสามารถเอาคนเข้าไปอยู่ได้เปล่า
ได้
ใช่ไหมเอาคนไปอยู่เพิ่มได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอัพได้นะ
แม่ลองอัปเกรดบ้านน้องๆ
พี่จะอัปเกรดบ้าน 3 ที
เกรดบ้านต้นไม้เกินขีดจำกัดแล้ว มันบอกว่าอัปเกรดหมดเขตแล้วอะ แล้วคนที่นอนอยู่ตรงนี้จะทำยังไงได้
อัปเกรด
เขาให้แม่มาทำอะไรอะให้แม่มานอนเหรอไอ้ย่าลูกศรมันให้แม่ทำอะไรเนี่ยบ้านต้นไม้อัปเกรดอ๋อแม่กำลังอัปเกรดบ้านต้นไม้ของแม่ โอเค อัพแล้วนะคะตอนนี้ดูซิว่าคนอื่นจะขึ้นไปนอนได้ไหมนี่แม่อัปเกรดบ้านของแม่แล้วนะคะก็เป็นประมาณนี้น้องๆแล้วเราก็จะสามารถที่จะได้อะไรเพิ่มเติมอีกเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้อัปเกรดไง
ของคนคนนี้ก็แล้วกัน
นี่เราจะมีกองไฟเพิ่มนะคะนี่กองไฟแม่เอาไว้ตรงไหนดีช่วงหน้าแคมป์นี่แหละถูกต้องแล้วอะใกล้ๆคนอยู่นะคะเป็นโคมไฟนี้นะคะเป็นเอาไว้แบบก่อกองไฟเนาะอบอุ่นร่างกาย
บ้านหนูสร้างให้เกือบจะทุกคนแล้วเนี่ย
จริงป่ะแล้วบ้านหลังนี้มันอัปเกรดได้ไหมเนี่ยหลังที่แม่อ่ะแม่ก็อัปเกรดบ้านได้แล้วนี่อ๋อแต่ก็อยู่คนเดียวอยู่ดีอ่ะใช่ป่ะพี่เอ
ใช่ต้องอยู่คนเดียว
อ๋อไม่สามารถที่จะอยู่ได้หลายคนเหรอนั่นแย่เลยอย่างนี้นึกว่าอยู่ด้วยกันได้หลายคนเอาอัพไปก่อนให้เขาอยู่ดีๆมีความสุขอ๋อเราสามารถสลับให้คนที่นอนอิ่มแล้วมานอนแทนเพื่อนได้ย่าเนี่ยใช่ไหมพี่เอ
คนนี้นะ อันนี้คืออะไร ใช่ต้องทำให้คนเติบโตใหญ่ขึ้น
เอย่าตอนนี้แม่ครบ1 วันแล้วนะ
โนโชโชโช
ใช่เนี่ยน้องๆตอนนี้นะคะแม่ก็ครบ1 วันแล้วนะโอ้ยตกน้ำอีกแล้ว
โอ้ย
เอาไปเลยเฮ้ยใต้ดินมันมีอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ยใต้ดินมันมีปะการังสวยงามมากเลยอ่ะโอ้ยแต่เราอยู่นานไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวปลาฉลามจะกินเราเราต้องกระโดดตัวเองขึ้นมาก่อนนี่น้องๆและนี่นะคะก็คือ1 วันในการอยู่ในเกาะเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดบนเกาะนะตอนนี้น้องๆแม่ก็สามารถที่จะขยายเกาะนะคะแล้วก็มีบ้าน2 หลังอาจจะไม่ปังเท่าพี่เอย่านะน้องแต่แม่ก็มีสมาชิกนะคะพอสมควรอยู่นะแล้วก็พอสมควรนี่ก็1 2 3 4 5 6 7 8อยู่แหละ นะคะ มีคนทำอาหารมีที่นั่งให้กับสมาชิกชาวเกาะของแม่เนาะแล้วก็มีกระต๊อบหลังน้อยๆนะคะ2-3หลังนะน้องๆนะมีข้าวกินนะคะอยู่ดีมีความสุขเอาตัวรอดได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วน้องๆถ้าใครชอบคลิปนี้ผจญภัยแบบนี้นะคะนี้ก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เอย่าด้วยนะและถ้าอยากจะสนับสนุน ช่องพี่เอย่ามากกว่านี้ ก็สามารถที่จะกด Super Thanks มาได้นะคะ ตอนนี้มีคนกด Super Thanks ให้พี่40แล้วค่ะ
ต้องขอบคุณคนที่กด Super Thanks มาให้เรามากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปเราทุกๆคลิปด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตาม แล้วก็ดูคลิปเราทุกๆคลิป
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อน
คลิปนี้ไปก่อน bye bye
ไปแล้วครบ1 วันแล้วน้องๆ
ไปแล้ว โอ้ครบ 1 วันแล้วจะไป2แล้ววู้